สวัสดีครับ ผมนายชาญณรงค์บุญเลิศรบตำแหน่งครูกศนตำบล จะมาอธิบายโครงสร้างหลักสูตร กศนการลงทะเบียนรายวิชา การลงทะเบียนเรียนตามโครงสร้างหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้ลงทะเบียนเรียนเป็นรายวิชา และตามจำนวนหน่วยกิตในแต่ละภาคเรียนดังนี้ หนึ่ง ระดับประถมศึกษา ลงทะเบียนเรียนทั้งหมด ไม่น้อยกว่า สี่สิบแปด หน่วยกิต ให้ลงทะเบียนเรียนได้ภาคเรียนละไม่เกิน สิบสี่ หน่วยกิต สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ลงทะเบียนเรียนทั้งหมด ไม่น้อยกว่า ห้าสิบหก หน่วยกิต ให้ลงทะเบียนเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ลงทะเบียนเรียนทั้งหมด ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบหก หน่วยกิต ให้ลงทะเบียนเรียน วิธีการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จะมีวิธีเดียวคือ วิธีเรียนกศน ที่สามารถจัดการเรียนรู้ได้หลายรูปแบบ เช่น การเรียนรู้แบบพบกลุ่ม การเรียนรู้ด้วยตนเอง การเรียนรู้แบบทางไกล การเรียนรู้แบบชั้นเรียน การเรียนรู้แบบอื่นๆ